ช่วงนี้ระวังกันหน่อยนะคะ วิฉาชีพเยอะมากค่ะ เมื่อวานประมาณ 10 โมงนะคะ ก็จะมีรถตู้เข้ามานะคะ แต่เราไม่เห็นโลโก้สรรพากรนะคะ มีผู้ชายหนึ่งท่านแล้วก็ผู้หญิงสองท่านนะคะ มากดออดหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มาถามหาชื่อคนนี้นะคะ เราขอนามสมมุติเป็นคนึงนิดนะคะ แต่เขาไม่มีนามสกุลนะคะ แค่บอกสั้นๆว่าชื่อคุณคนึงนิดอยู่ไหมนะคะ เราก็ตอบไปว่าไม่อยู่ค่ะ เราก็เลยถามเขาไปว่า คุณชื่ออะไรมาจากไหน เขาก็ตอบว่า ฉันมาจากสรรพากร แต่เป็นผู้หญิงสองท่านที่ยืนอยู่หน้ารั้วนะคะ คอห้อยก็ไม่มีว่ามาจากสรรพากรนะคะ ไม่มีนามบัตรอะไรเลยนะคะ แล้วก็แกล้งถือแฟ้มกระดาษบางๆนะคะ เราบอกไม่อยู่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีจดหมายเชิญมานะคะ บอกตามสบายค่ะ แล้วเขาก็ขึ้นรถไปเลยค่ะ ช่วงนี้เราไม่น่าไว้ใจนะคะเผอิญมีนามบัตรเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำขึ้นมาหรือเปล่านะคะ สมัยนี้ไม่น่าไว้ใจนะคะ วิฉาชีพเยอะมากนะคะ ต่อไปนี้ถ้าใครเข้ามาหาพวกคุณนะคะ ขณะเราเป็นหมู่บ้านปิดนะคะ เข้ามาหาพวกคุณ พวกคุณก็ตอบไปว่าไม่อยู่ไม่มีคนชื่อนี้นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ อาจจะสูญเสียทรัพย์หรือเงินอะไรมากมายนะคะ ตอบไปอย่างเดียวไม่อยู่ เขาไม่มีคนชื่อนี้หรืออะไรก็ได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัย วิฉาชีพเยอะค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ